ตัดกระแสไฟเมืองพญาตองซูจีนเทาชิวๆ เหตุมีเครื่องปั่นไฟเป็นของตัวเอง ส่วนสัญญาณเน็ตไม่ใช่ปัญหาเพราะเสาสัญญาณ 3 บริษัทยักษ์ใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่เขตชายแดน ส่วนผู้ที่เดือดร้อนจริงๆคือชาวบ้านนับหมื่นคน จากกรณีที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติมีวาระเร่งด่วนกรณีตัดไฟฟ้าบางพื้นที่ในฝั่งเมียนมาหลังพบเชื่อมโยงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่ประชุมมีมติให้ตัดไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตและน้ำมัน รวม 5 จุด ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป โดย 1 ใน 5 จุดมีจุดซื้อขายบริเวณบ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ที่มีชายแดนติดกับอำเภอพญาตองซู ประเทศเมียนมารวมอยู่ด้วย โดยล่าสุดเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาสังขละบุรี ได้ตัดกระแสไฟฟ้าที่จุดรับมอบพลังไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้าบริเวณจุดติดตั้งมาตรวัดไฟฟ้าแรงสูง ด่านพรมแดนบ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ตามมติที่ประชุมของสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อย ประเด็นคือการตัดกระแสไฟในครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจจีนเทารวมถึงบ่อนคาสิโนที่มีอยู่ในเมืองพญาตองซู รัฐมอญ ประเทศเมียนมาหรือไม่ อย่างไรนั้นล่าสุดผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังแหล่งข่าวที่อยู่ในพื้นที่อำเภอพญาตองซูทราบว่าการตัดกระแสไฟในวันนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อกลุ่มธุรกิจจีนเทามากนัก เพราะอาคารบ่อนคาสิโนหรือสถานบันเทิงที่มีอยู่อย่างครบวงจรนั้น แต่ละสถานที่มีเครื่องปั่นกระแสไฟเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ถามว่าแล้วกรณีสัญญาณโทรศัพท์มีปัญหาหรือไม่ แหล่งข่าวคนเดียวกันตอบว่าไม่ได้ส่งผลกระทบแต่อย่างใด เนื่องจากเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือของ3ค่ายยักษ์ใหญ่ไม่ได้ตัดสัญญาณไปด้วย แต่ผู้ที่เดือดร้อนจริงๆนั้นคือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในที่อำเภอพญาตองซูที่มีอยู่กว่า 10,000 คน ส่วนกลุ่มจีนเทากว่า 10,000 ไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด แหล่งข่าวคนเดียวกันแจ้งให้ทราบเพิ่มเติมว่าหลังจากที่มีการตัดกระแสไฟฟ้าได้ไม่นานนัก พบกลุ่มคนไทยกว่า 10 คนที่ทำงานอยู่ที่บ่อนคาสิโนได้เก็บกระเป๋าสัมภาระออกจากบ่อนเพื่อเดินทางกลับไปยังประเทศไทยแล้ว